เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ของ Chrome การยกเลิกการแจ้งเตือนอัตโนมัติจากเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับความสนใจ Google ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่สำหรับ Chrome ที่จะช่วยลดการแจ้งเตือนเว็บไซต์ที่ผู้ใช้ไม่ได้สนใจ และไม่ต้องการรับแจ้งเตือนอีกต่อไป ฟีเจอร์นี้เป็นการพัฒนาต่อจากฟีเจอร์บน Android ที่ให้ความสะดวกในการปิด Notification เว็บไซต์ แต่ฟีเจอร์ใหม่นี้จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นกับ Chrome และจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสงบสุขในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ฟีเจอร์ปิดการแจ้งเตือนนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อ Chrome ตรวจพบว่าผู้ใช้ไม่ได้ตอบสนองกับการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยลดการแจ้งเตือนเกินพอดีที่อาจทำให้ผู้ใช้รู้สึกเบื่อหรือไม่สะดวก แต่ฟีเจอร์นี้จะไม่ปิดการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ที่ผู้ใช้เข้าใช้บ่อยๆ หรือเว็บไซต์ที่มีความสำคัญต่อผู้ใช้ Google ได้ทดลองและพบว่าฟีเจอร์นี้ช่วยลดการแจ้งเตือนลงมากถึง 99% และมีผลต่อการคลิก noti เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสงบสุขในการเข้าถึงเว็บไซต์ที่ต้องการนอกจากนี้การปิดการแจ้งเตือนอัตโนมัติยังช่วยเพิ่มการคลิกไปยังเว็บไซต์ที่ส่ง noti น้อยกว่า และทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ในการเข้าถึงเว็บไซต์ที่ดียิ่งขึ้น ผู้ใช้ Chrome สามารถปรับปรุงการตั้งค่าให้เหมาะสมกับตัวเองได้ ซึ่งสามารถปิดหรือเปิดฟีเจอร์นี้ได้ตามความต้องการและยังสามารถตั้งค่าให้ยกเว้นการปิดการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่ต้องการด้วยทั้งนี้ Google ไม่ได้ระบุว่าจะปล่อยฟีเจอร์นี้เมื่อใดแต่ก็ให้ผู้ใช้ได้ลองใช้งานและให้ความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาต่อไป แต่ฟีเจอร์นี้ก็มีข้อคิดเห็นและความคิดแตกต่างไปกันบางคนอาจคิดว่าการปิดการแจ้งเตือนอัตโนมัตินี้จะทำให้ผู้ใช้พลาดข้อมูลสำคัญจากเว็บไซต์ที่ไม่ได้เข้าใช้บ่อย แต่ถ้าคิดให้ลึกสักนิดการปรับปรุงการแจ้งเตือน เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีและสำคัญในยุคที่ข้อมูลมากมาย และแจ้งเตือนเกินพอดีนี้คุณคิดยังไงกับฟีเจอร์นี้ มาถามตัวเองว่าการปรับปรุงการแจ้งเตือน เพื่อความสะดวกสบาย และความสงบสุข ในการใช้งานเว็บไซต์เป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ มาฝากความคิดเห็นให้กับเราในการความคิดเห็นล่างข้างนี้นะครับ